จงเป็นนักเรียนอยู่เสมอ ทุกคนที่ฉันได้พบเจอล้วนเหนือกว่าฉันในบางเรื่อง และฉันก็เรียนรู้จากพวกเขา ลาฟวันโด เอเมอร์สัน ตำนานเกี่ยวกับเจงกิสข่านในฐานะคนเถื่อนผู้พิชิตที่กระหายเลือด และเป็นภัยคุกคามนานาอารยประเทศนั้นเป็นที่เลื่องลือกันตลอดช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราเล่าขานถึงตัวเขากับกองทัพมองโกลที่เดินทางข้ามทวีปเอเชียและยุโรปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อปล้นสะดม ข่มขืน และฆ่าผู้คนที่ขวางทางพวกเขาอยู่ รวมถึงทำลายวัฒนธรรมที่คนเหล่านั้นได้สร้างขึ้นมา ก่อนที่จู่ๆเมฆหมอกอันโหดร้ายนี้ ก็สลายหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เสียดื้อๆ เช่นเดียวกับเหล่านักรบเร่ร่อนของข่าน เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างสิ่งที่จะสามารถคงอยู่ตลอดไปได้เลย แต่นี่เป็นเพียงความคิดที่ผิดมาก เช่นเดียวกับการประเมินโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายนั่นแหละ เนื่องจากข่านไม่ได้เป็นแค่หนึ่งในผู้วางกลยุทธ์การทหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเท่านั้น แต่เขายังเป็นนักเรียนอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ชัยชนะทั้งหลายของเขา มักเป็นผลมาจากความสามารถในการซึมซับเทคโนโลยี วิธีปฏิบัติ และนวัตกรรมที่ดีที่สุดจากวัฒนธรรมใหม่ที่เขาได้สัมผัส หากเราจะมองว่ายุคสมัยแห่งการปกครองของเขา รวมถึงรัชสมัยของลูกหลานของเขาที่ตามมาอีกหลายศตวรรษ นั้นมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่ ลักษณะที่ว่าคงเป็นการหยิบยืมมาใช้ เผ่าพันธุ์มองโกภายใต้การนำของข่านนั้น ไม่รีรอที่จะขโมยและซึมซับสิ่งที่ดีที่สุดจากแต่ละวัฒนธรรมที่เขาได้พบ เช่นเดียวกับที่เขาไม่รีรอที่จะพิชิตดินแดนอื่นๆ พวกเขาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ทั้งจากการต่อสู้และศัตรู แม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว ชาวมองโกจะไม่มีสิ่งประดิษฐ์ทางเทคโนโลยี ตึกรามบ้านช่องสวยงาม หรือแม้แต่ศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองก็ตาม ข่านนั้นไม่ได้เกิดมาเป็นอัจฉริยะ ผู้เขียนชีวประวัติคนหนึ่งของเขาอธิบายไว้ว่า เขาอยู่ในวงจรอันไม่สิ้นสุดของการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ การทดลอง และการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งเป็นผลจากความมุ่งมั่นอย่างมีเป้าหมาย และความมีระเบียบวินัยเฉพาะตัว เขาเป็นผู้พิชิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยพบเจอ เพราะเขาเปิดกว้างต่อการเรียนรู้มากกว่าผู้พิชิตคนใด ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครั้งแรกๆของเจงกิสข่านมาจากการที่จัดระเบียบกองทัพเสียใหม่ โดยแบ่งทหารออกเป็นกลุ่มละ10คน เขาขโมยแนวคิดนี้มาจากชนเผ่าเตอร์กิก ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน และทำให้ชาวมองโกได้ใช้ระบบเลขฐาน10โดยไม่ตั้งใจ หลังจากนั้นไม่นาน จักรวรรดิมองโกก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็ช่วยให้พวกเขาได้พบพันกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ซึ่งก็คือเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบ การเข้าโจมตีอาณาจักรตันกุดทำให้คานได้เรียนรู้ความลึกตื้นหนาบางของการสู้รบกับเมืองที่มีป้อมปราการป้องกัน รวมถึงกลยุทธ์ที่จำเป็นสำหรับการโอบล้อมเมืองจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะยอมแพ้ เพียงไม่นานนักหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ และต่อมาก็ได้สอนทหารทั้งหลายของเขาให้สร้างเครื่องจักรกลสำหรับทำลายกำแพงเมือง โดยได้รับความช่วยเหลือจากวิศวกรชาวจีน ส่วนตอนที่สู้รบกับชนเผ่าหนีเจินนั้น คานได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการเอาชนะทั้งใจและความคิดของผู้อื่น เขายินดีร่วมมือกับนักปราชญ์และราชวงศ์ของดินแดนที่เขาพิชิตได้ ซึ่งทำให้เขาสามารถครอบครองและจัดการกับอาณาจักรเหล่านั้นได้ในแบบที่จักรวรรดิอื่นๆทำไม่ได้ นอกจากนั้นเขายังสามารถเรียกใช้โหร อารักษ์ แพทย์ นักคิด ที่ประดิษฐ์ที่ปราดเปรื่องที่สุดในอาณาจักรหรือเมืองที่เขาครอบครองอยู่ และใครก็ตามที่สามารถสนับสนุนกองทัพของเขาในการรบได้ นี่คือสาเหตุที่กองกำลังของเขาเดินทัพไปพร้อมผู้สอบสวนและล่ามเสมอ กิจวัตรเช่นนี้ยังคงดำรงอยู่ต่อไปแม้ข่านจะเสียชีวิตไปแล้ว ถึงแม้ชาวมองโกจะดูทุ่มเทให้กับการพิชัยสงครามอย่างเดียว แต่พวกเขาก็ใช้ประโยชน์จากเหล่านายช่าง พ่อค้า นักปราชญ์ นักแสดง พ่อครัว และช่างฝีมือที่พวกเขาพบพานได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้จักรวรรดิมองโกนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษในแง่ของเสรีภาพในการนับถือศาสนา รวมถึงความชื่นชอบในแนวคิดอันหลากหลาย และการผสมผสานกันของวัฒนธรรมที่แตกต่าง ชาวมองโกเป็นผู้ที่นำมะนาวสีเหลืองเข้าสู่ประเทศจีนเป็นครั้งแรก นำบะหมี่ของจีนไปสู่ชาติตะวันตก รวมถึงเผยแพร่พรมเปอร์เซีย เทคโนโลยีขุดเจาะเหมืองแร่ของเยอรมัน งานโลหะของฝรั่งเศส และศาสนาอิสลาม ว่ากันว่าปืนใหญ่ ซึ่งปฏิวัติการทำสงครามของมนุษย์เรา นั้นเป็นผลลัพธ์จากการที่นำดินปืนของจีน เครื่องพ่นไฟของชาวมุสลิม และงานโลหะของยุโรปมาผนวกเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพราะการเปิดกว้างต่อการเรียนรู้และเปิดใจต่อแนวคิดใหม่ๆของชาวมองโก เวลาที่คนเราประสบความสำเร็จในครั้งแรกนั้น เราจะได้เจอกับสถานการณ์ใหม่ๆ และจะต้องเจอกับปัญหาใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น นายทหารที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเมือง นักขายต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการ เจ้าของบริษัทต้องเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้คนอื่น นักเขียนต้องเรียนรู้ที่จะเรียบเรียงแก้ไขผลงานของคนอื่น นักแสดงตลกต้องเรียนรู้ที่จะเล่นละคร และพ่อครัวที่จะเปิดร้านอาหารของตัวเองจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการงานส่วนอื่นๆในร้านอาหาร อย่างไรก็ตาม แนวคิดดังกล่าวนี้ไม่ได้ไร้พิษภัยเสียทีเดียว นักฟิสิกส์ชื่อจอห์นวิลเลอร์ ซึ่งได้ร่วมคิดค้นระเบิดไฮโดรเจน เคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ในขณะที่อาณาเขตของก่อแห่งความรู้ของเขาขยายขนาดออกไป ชายฝั่งแห่งความไม่รู้ของเขาก็ทอดยาวขึ้นเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ ทุกชัยชนะและความก้าวหน้าที่ทำให้เจงกิสข่านฉลาดปราดเปรื่องขึ้นนั้น จะชักนำให้เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนเสมอ ทั้งนี้การจะตระหนักได้ว่าตัวคุณรู้น้อยลงเรื่อยๆ ในขณะที่คุณรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนั้นจำเป็นต้องอาศัยความถ่อมตัวเป็นพิเศษ คุณต้องจำใส่ใจไว้ว่าความฉลาดรอบรู้ของโสเกรติสนั้นเป็นผลจากการที่เขารู้ว่าตัวเองแทบจะไม่รู้อะไรเลย ความสำเร็จมาพร้อมกับความกดดันที่เพิ่มขึ้นในการแสร้งว่าตัวเองรู้มากกว่าความเป็นจริง ในภาษาละตินมีคำกล่าวที่ว่า ความรู้ทำให้ลำพอง การคิดว่าเราพร้อมแล้วและมีสถานะมั่นคง ทั้งที่จริงๆแล้ว ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญ สามารถผันแปรได้อย่างต่อเนื่องนับเป็นเรื่องที่ควรกังวล วินตัน มาซาลิส นักดนตรีแจ๊สผู้ได้รับรางวัลแกรมมี่ถึง 9 ครั้ง และได้รับรางวัลพูลิตเซอร์ เคยให้คำแนะนำเกี่ยวกับความเชื่อที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ดนตรีชั่วชีวิต แก่นักดนตรีอายุน้อยที่มีแววรุ่งคนหนึ่งว่า ความถ่อมตัวก่อให้เกิดการเรียนรู้ เพราะมันช่วยขับไล่ความยโสโอหังที่ทำให้คนเราตาบอด และเปิดโอกาสให้ความเป็นจริงปรากฏออกมา เธอจะไม่ขวางทางตัวเอง เธอรู้ไหมว่าจะดูออกได้อย่างไรว่าใครบางคนถ่อมตัวอย่างแท้จริงหรือไม่ ฉันเชื่อว่ามีวิธีทดสอบที่ง่ายดายมาก นั่นคือ เธอจะเห็นว่าพวกเขาพัฒนาขึ้น เพราะพวกเขาสังเกตและรับฟังอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ทึกทักเอาเองว่าฉันรู้ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้ คุณก็ควรจะทำตัวเป็นนักเรียนอยู่เสมอ เพราะหากคุณหยุดเรียนรู้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ การเป็นนักเรียนแค่ช่วงเริ่มต้นนั้นไม่เพียงพอ คนเราจำเป็นต้องเล่นบทบาทนี้ไปชั่วชีวิต จงเรียนรู้จากทุกคนและทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น ผู้คนที่คุณเอาชนะได้ ผู้คนที่เอาชนะคุณได้ ผู้คนที่คุณไม่ชอบ หรือแม้แต่ผู้คนที่คุณคิดว่าเป็นศัตรู คนเรามีโอกาสเรียนรู้ได้ในทุกย่างก้าว และทุกช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต แม้ว่าบทเรียนที่ได้รับอาจเป็นเพียงแค่การรักษาเยียวยา เราก็ต้องไม่ปล่อยให้อีโก้ปิดหูปิดตาเรา บ่อยครั้งที่ผู้คนมั่นใจในความฉลาดของตัวเองมากเสียจนยอมอยู่ในแต่พื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกโง่เขลา และเพื่อจะได้ไม่ต้องถูกท้าทายให้เรียนรู้หรือคิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่รู้ ความเชื่อมั่นเช่นนี้บังตาไม่ให้เราเห็นช่องโหว่มากมายในความเข้าใจของเรา จนในที่สุดก็สายเกินไปที่เราจะเปลี่ยนเส้นทาง ราวกับว่าเราได้จ่ายค่าผ่านทางไปแล้วอย่างเงียบเชียบ เราทุกคนย่อมต้องเผชิญกับอุปสรรคในอาชีพการงาน แล้วอีโก้ก็จะร้องเพลงปลอบขวัญให้เรารู้สึกว่าตัวเองเดินมาถูกทางแล้ว อีโก้เป็นเหมือนกับปีศาจไซเรนบนโขดหินกลางทะเล ในปกรณัมกรีก ซึ่งมักร้องเพลงล่อลวงกะลาสีเรือให้ไปสู่หายนะ คนเราจะหยุดเรียนรู้ทันทีที่เราปล่อยให้อีโก้บอกกับเราว่า เราสำเร็จการศึกษาแล้ว นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้แฟรงค์แชมล็อกกล่าวว่าผมตั้งใจที่จะเป็นนักเรียนอยู่เสมอ ซึ่งแปลว่ามันจะไม่มีวันจบสิ้น วิธีเป็นนักเรียนอยู่เสมอนั้นตรงไปตรงมาและน่าลำบากใจมาก พอๆกับวิธีเรียนรู้อะไรบางอย่างเป็นครั้งแรก เหมือนการอ่านหนังสือสักเล่มที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณแทบไม่รู้อะไรเลย การเข้าไปอยู่ในห้องที่คุณเป็นคนที่มีความรู้น้อยที่สุด และความรู้สึกอยากแก้ตัวเวลาที่สมมุติฐานทั้งหลายที่คุณเชื่ออย่างสุดใจถูกท้าทาย แล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณจงใจพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใจ จงเปลี่ยนความคิด จงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวเสีย มือสมัครเล่นชอบเถียงและแก้ตัว ส่วนมืออาชีพมองว่าการเรียนรู้ หรือแม้แต่การสู้คนอื่นไม่ได้เป็นเรื่องน่าสนุก มืออาชีพชอบถูกท้าทายและรู้สึกตัวเองเล็กจ้อย รวมถึงชอบศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่รู้จบ ในวัฒนธรรมที่เน้นการทหารส่วนใหญ่ รวมถึงสังคมมนุษย์โดยรวม ผู้คนมักพยายามยัดเยียดค่านิยมความเชื่อของตัวเองให้กับผู้อื่น รวมถึงควบคุมสิ่งใดก็ตามที่ได้พบเจอ แต่กองทัพมองโกลนั้นแตกต่างออกไป ตรงที่สามารถประเมินสถานการณ์ต่างๆอย่างเป็นกลาง และปรับเปลี่ยนวิธีปฏิบัติเสียใหม่ตามความจำเป็น ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมทั้งหลายเริ่มต้นเช่นนี้เสมอ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นาน กลับมีบางอย่างเกิดขึ้น ทฤษฎีการพลิกผัน Theory of Disruption เสนอว่า ณ ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ทุกอุตสาหกรรมจะถูกพลิกผันโดยแนวโน้มหรือนวัตกรรมใหม่ โดยที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่สามารถรับมือได้ ถึงแม้พวกเขาจะมีทรัพยากรทุกอย่างบนโลกอยู่ในมือ เพราะเหตุใดกัน ทำไมธุรกิจจึงเปลี่ยนแปลงและปรับตัวไม่ได้ สาเหตุหลักเป็นเพราะพวกเขาสูญเสียความสามารถในการเรียนรู้นั่นเอง พวกเขาหยุดเป็นนักเรียน วินาทีที่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ ความรู้ที่คุณมีอยู่จะเริ่มเปราะบาง ปีเตอร์ ดักเกอร์ สุดยอดนักบริหารจัดการและนักคิดด้านธุรกิจกล่าวไว้ว่า แค่ปรารถนาจะเรียนรู้นั้นยังไม่เพียงพอ ในขณะที่คนเราเติบโตก้าวหน้า เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าตัวเองเรียนรู้อย่างไรด้วย จากนั้นก็สร้างกระบวนการต่างๆขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่อย่างนั้นก็เหมือนกับเราได้สาปแช่งตัวเองให้อยู่กับความไม่รู้ที่เราสร้างขึ้นมา